โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่จักรวาลกาแล็กซี่ Channel ครับ ในช่วงที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้อัพคลิปเป็นระยะเวลานานพอสมควร มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างสับสนกับความรู้สึกตัวเองครับ กลับไปทบทวนความรู้สึกตัวเอง กลับไปสร้าง passion ให้กับตัวเอง แล้วก็กลับมาใหม่ในคลิปนี้ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามของน้องคนหนึ่งถามเข้ามานะครับว่าเรียนวิศวะยากไหม คือสำหรับตัวผมเองนะครับผมคิดว่าเรียนวิศวะง่ายๆ คือผมผมใช้ concept แบบเรียนง่ายๆ เรียนง่ายๆเลยครับ ซึ่งวิธีการเรียนง่ายๆของผมมันก็ง่ายๆมากครับผมง่ายมาก เรามาดูวิธีการของผมกันครับ อันดับแรกนะครับมองง่ายๆครับมองอะไรให้มันง่ายไปหมดจะมองโจทย์ที่ยากมากๆเฮ้ยง่ายนิดเดียว มองโจทย์ที่ยากมากๆเฮ้ยง่ายนิดเดียว มองอะไรให้มันง่ายไปหมดครับมองชีวิตให้มันง่ายๆครับอย่าไปมองมันซับซ้อนครับ มองง่ายๆครับอันดับที่สองครับผมคิดง่ายๆครับคิดอะไรให้มันง่ายๆไปหมดมองง่ายๆคิดง่ายๆจำไว้นะครับสมมติว่าอาจารย์สั่งการบ้านมายากมากเลยทำไม่เป็นทำไม่ได้แต่ว่าต้องส่งคืนนี้แล้วแหละคิดง่ายๆมองง่ายๆมองแล้วเราทำไม่เป็นคิดดิ ลอกเพื่อนคนไหนได้คิดคิดเลยเฮ้ยเพื่อนขอวับหน่อยอะไรอย่างนี้ คิดง่ายๆทำง่ายๆครับ อันดับที่สามครับคิดบวกว่าเราทำได้ครับเราต้องคิดบวกว่าโอ้โหสบายมากทำได้แน่นอนเจออะไรก็สบายมากทำได้แน่นอนเจอนั่นก็สบายมากทำได้แน่นอนง่ายๆครับใช้ชีวิตง่ายๆเราต้องเริ่มทีละ step นะครับก็คิดง่ายๆดูง่ายๆแล้วก็คิดบวกไว้ครับว่าเราทำได้เฮ้ยข้อนี้ถามเพื่อนเพื่อนจะตอบไหมเราต้องคิดบวกเฮ้ยเพื่อนใจดีเพื่อนตอบอยู่แล้วเราคิดบวกไว้ครับและลำดับที่สี่ครับทำตัวง่ายๆครับตัวอย่างเช่นวิธีการที่ง่ายที่สุดหลายๆคนอาจจะแบบไม่อยากกินข้าวกินทีเดียวสามมื้อเลยตอนเช้าง่ายเราคิดแบบง่ายๆทำแบบง่ายๆอะไรที่มันง่ายๆเราก็ทำอะไรที่ยากก็ไม่ต้องทำครับ ถ้าทำแล้วมันก็จะยากครับ และสำหรับตัวผมเองครับเวลาเรียนผมก็จะทำตัวง่ายๆครับก็ตื่นก่อนเวลาเรียนประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นครับถ้าเราตื่นก่อนนานเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรใช่ไหมครับชีวิตก็วุ่นวายสับสนอีกครับผมก็จะตื่นก่อนเวลาเรียนประมาณนาทีหนึ่งสองนาทีทำให้ชีวิตรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาครับและในขณะที่เรียนครับก็อาจจะทำกับข้าวไปด้วยหรือว่าทานข้าวไปด้วยครับเป็นการใช้ชีวิตที่แบบง่ายๆไม่ซับซ้อนครับเวลาที่เรียนครับผมก็มักจะเพ่งเล็งไปหาเนื้อหาที่ง่ายๆครับเนื้อหาอันไหนยากผมก็ไม่ฟังอาจารย์ครับก็นั่งเปิด YouTube ฟังเพลงไปเรื่อยๆเนื้อหาไหนที่ง่ายก็เล็งไปครับเรียนเรียนไอตัวง่ายๆอันยากๆก็ไม่ต้องเรียนครับนี่คือการเรียนแบบง่ายๆครับและเวลาสอบครับเราก็ต้องคิดบวกครับคิดว่าโอ้ยข้อพวกนี้มันง่ายนิดเดียวกาอะไรก็ถูกหมดอะไรประมาณนี้ครับลองไปใช้ดูครับซึ่งเวลาเรียนนะครับถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะเรียนไม่เข้าใจใช่ไหมครับเมื่อเราเรียนไม่เข้าใจอาจารย์จบคลาสมันจะมีวิดีโอที่อาจารย์จะอัดไว้ในแต่ละคลาสครับให้เราโหลดมาครับผมโหลดมาแล้วก็ลบทิ้งไม่ต้องดู เดี๋ยวแม่งยากอีกใช่ไหม ดูแล้วก็ทำให้เป็นยากอีกใช้ชีวิตง่ายๆไม่ต้องดูคลิปไม่ต้องทบทวนแล้วก็ไม่ต้องเรียนเลยและนอกเหนือจากนี้ครับถ้าเรากลับมาที่หอเราก็ไม่ต้องทบทวนไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องทำอะไรครับเมื่อไหร่ที่เราทำครับชีวิตเราจะยากแล้วก็ซับซ้อนขึ้นมาครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเราจะได้ใช้ชีวิตแบบง่ายๆแล้วก็มีความสุขครับผม โหเทคนิคนะเนี่ย